สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน คลิปนี้อยู่กันที่หวยลาวนะครับของวันที่ 9 กุมภาพันธ์ เป็นสูตรปักหลักนะครับ ผลงวดก่อนนะครับที่ให้ไว้สูตรที่เข้ามาก็จะมี ปักหลัก10บน4ตัว ปักหลักหน่วยบน3ตัวกับ4ตัว แล้วก็ปักหลัก10ล่างนะครับ3ตัวกับ4ตัวเข้ามาด้วยกัน5สูตรนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมสูตร ของวันที่9กุมภาพันธ์กันเลยครับ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันเป็นข้อมูลทางสถิติ และความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทาง สำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคน ทุกท่าน โชคดีครับ ก่อนรับชมคลิปนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับช่องของเราไว้ด้วยนะครับ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านนะครับ ตอนนี้กลุ่มนะครับ เรามีแล้วนะครับแอดไลน์ไปสอบถามกันได้นะครับที่ @zd88 นะครับ ช่วงโค้งสุดท้ายนะครับจะเป็นการ ให้น้อยชุดนะครับสำหรับหวยลาวนะครับ ไปพูดคุยกันได้นะครับเข้าฟรีนะครับกลุ่มนี้ เรื่องที่หลักร้อย3ตัวนะครับหลักร้อยจะเป็นสูตรใหม่ทั้งคู่นะครับ หลักร้อย3ตัวสูตรนี้เข้ามาแล้ว5งวด ปักหลักร้อยนะครับ3ตัวเลข3เลข6เลข7หลักร้อย4ตัวนะครับเข้ามา6งวดติด ปักหลักร้อย4ตัว0 3 5 6สรุปหลักร้อยนะครับ3ตัว3 6 7 4ตัว0 3 5 6ใช้สูตรใดสูตรหนึ่งก็ได้นะครับหรือนำมารวมกันชนกันตัดกันนะครับให้เหลือน้อยชุดลงครับ จะมีเลข3นะครับตัวแรกนะครับเหมือนกันทั้ง2สูตร แล้วก็เลข6อีก1ตัวนะครับ3กับ6ปักหลัก10บน3ตัวสูตรใหม่นะครับเข้ามา4งวด สูตรที่ใช้ก็คือหลักร้อยบวก10บนบวก10บนบวก10บนบวกหน่วยบนบวก1บวก2บวก3 10บน3ตัวนะครับ0 2 5ต่อไปเป็น10บน4ตัว สูตรเก่าต่อเนื่องจากงวดก่อนเข้ามา1งวดนะครับที่ผ่านมา จากสูตรนี้นะครับ งวดล่าสุดคำนวณมา8 3 5 6นะครับเข้าเลข6นะครับ10บน ปักหลัก10บนนะครับงวดนี้4ตัว2790สรุปนะครับ10บน3ตัว025 4ตัว2790 3ตัวเป็นสูตรใหม่นะครับส่วน4ตัวสูตรเก่า เข้าต่อเนื่องมา1งวด มีตัวเลขที่เหมือนกันตัวแรกคือเลข0นะครับ แล้วก็เลข2นี่1ตัว0กับ2เหมือนกันทั้ง2สูตร สูตรต่อไปหน่วยบน3ตัว สูตรเก่านะครับเข้ามา1งวด งวดล่าสุดคำนวณมา892นะครับเข้าเลข8หน่วยบน3ตัวนะครับงวดนี้670ต่อไปหน่วยบน4ตัว สูตรเก่านะครับเข้ามา2งวดติดนะครับ ก่อนหน้านั้นอีก6งวดก็เป็น8งวด งวดล่าสุด2789นะครับคำนวณมาเข้าเลข8หน่วยบน ปักหลักหน่วยบนนะครับ4ตัวงวดนี้9 4 5 6สรุปสำหรับหน่วยบนนะครับ3ตัว670สูตรเก่าเข้ามา1งวด4ตัว9 4 5 6สูตรเก่าเข้ามา2งวดนะครับ นำ2สูตรชนกันนะครับจะเหลือแค่ตัวเดียวนะครับที่เหมือนกันทั้ง2สูตรเลข6นะครับ แล้วก็จะใช้เลข0นะครับช่วยจัดด้วยนะครับ เลข0มาจากไหนนะครับดึงมาจากสูตร3ตัวนะครับ จะเป็น6กับ0นะครับ ได้10บนกับหน่วยบนแล้วนะครับก็มาจับคู่กันได้2ตัวบนตรงๆนะครับด้วยกัน4ชุด 0 0 0 6 2 0แล้วก็26นะครับ อีกหลักหนึ่งนะครับก็คือ10ล่างนะครับ10ล่าง3ตัวใช้สูตรเก่าต่อเนื่องจากงวดก่อนนะครับเข้ามา2งวดติดสูตรนี้นะครับ งวดล่าสุดคำนวณว่า4 6 8เข้าเลข8ปักหลัก10ล่างนะครับ3ตัว6 8 0ต่อที่10ล่าง4ตัวเป็นสูตรเก่านะครับเข้ามา1งวด10ล่าง4ตัวนะครับ6 8 1 5นะครับงวดล่าสุดเข้าเลข8มาดูกันครับงวดนี้ได้เลขอะไร4ตัวนะครับ8037 สรุปนะครับปักหลัก10ล่าง3ตัว680สูตรเก่านะครับเข้ามา2งวด4ตัวเข้าสูตรเก่านะครับ8037เข้ามา1งวด มีตัวเลขที่เหมือนกันทั้ง2สูตรอยู่ด้วยกัน2ตัวนะครับ เลข0กับเลข8 10ล่างก็จะไปจับคู่กับหลักร้อยนะครับหลักร้อยหรือหน่วยล่างใช้ตัวเลขชุดเดียวกันนะครับหวยลาวพัฒนา ก็จะได้2ตัวล่างตรงๆนะไม่ต้องกลับด้วยกัน4ชุด 03 06 83 แล้วก็ 86 นะครับ ขอฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับสูตรปักหลักนะครับอีกหนึ่งแนวทางของหวยลาวพัฒนา แบบเป็นชุดให้ไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ใครหาไม่เจอนะครับลองย้อนกลับไปดูกันได้นะครับในช่องของเรา ทุกสูตรนะครับเป็นสูตรที่ได้จากการคำนวณ มีถูกมีผิดมีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านของเราไปด้วยนะครับ จะมีแนวทางนะครับมาแบ่งปันกันนะครับทุกงวดฟรีๆเน้นไปที่หวยลาวกับหวยฮานอย หวยลาวเป็นหวยลาวพัฒนานะครับ ทุกวันจันทร์พุธศุกร์ ฮานอยมีทุกวันนะครับมีให้2ฮานอยนะครับพิเศษกับ ธรรมดานะครับหรือว่าปกติ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ